โอ้โห รถ หนึ่งจุดแปด ล้านนะคะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์ยอดยานยนต์ห้าอ่าวลึกของเรานะคะ ทุกคนคะวันนี้เรามาพร้อมกับเจ้า Toyota Camry Hybrid ตัวนี้เลยนะคะ มีมานำเสนอกันอีกแล้วถึงสองคันเลยทีเดียวค่ะ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างคะ คิดถึงน้องแอนกันหรือเปล่า วันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเด็ดทั้งสองคันเลยค่ะ อ่ารถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูรอบๆคันนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กนะคะ เลนโซ่ขอบยาง สิบแปด นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นตัว hybrid ค่ะทุกคน เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะทุกคน รถคันนี้คือรถผู้บริหาร รถครอบครัวนะคะ ที่ใครๆก็รู้กันนะคะ มันเป็นรถที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน คนข้างหน้าคนขับไม่ต้อง control ให้เรา เราก็สามารถจัดการเองได้หมดตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือ ลดม่านสไลด์ด้านหลังนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ปรับเบาะ ตรงนี้ทำได้หมดเลยค่ะ ครบหมดเลยนะคะ ตรงนี้มีที่พักแขนให้นะคะ มาพร้อมกับเบาะสีครีม สบายๆอย่างนี้เลยนะคะ สีสบายตามาก ทำให้รถดูกว้างโอ่อ่ากันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะ มาครบกันเลยนะคะ ทุกเมนูอยู่ตรงนี้หมดเลย ง่ายๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าจอถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ น้องแอนขอบอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ถึงจะเป็นมือสองก็จริงนะคะ แต่สภาพของเขานะคะ ทั้งคันนะคะ จากที่น้องแอนเช็คมาแล้วนะคะ มันแจ่มมากจริงๆค่ะทุกคน เห็นถึงความเดิมของเจ้าคันนี้ไหมคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ ทุกคน ดูสิ สีทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ มันเจ๋งมากจริงๆค่ะทุกคนคันนี้เดิมๆนะคะ อย่างที่แอนบอกเลยนะคะ สภาพนี่แทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ แอนขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota นะคะ Camry Hybrid เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นกับ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็แอนขอฝากอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ รุ่นพี่ใหญ่ของเรานะคะ ปี สองพันสิบ hybrid เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์น้องแอนเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างและก็ยังไม่ได้มีเจ้าของนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย